พี่น้องเอ๋ยคนเพิ่นยองถึงถิ่นแดนอีสาน ว่ามีของโบราณอยู่เต็มดอกพายพื้น เฮามาซอยกันสร้างดนตรีอีสานเฮาสืบต่อของดีมีอยู่แล้วบ่ไล่ถิ่มให้เก่าหมองเนาะพี่น้องเนาะ ครับพี่น้องครับสวัสดีครับมื้อนี้ผม คุณครูธัญญา นะครับดนตรีพื้นบ้านมื้อนี้ผมได้นำ ดนตรีนะครับที่มีลักษณะพิเศษนะครับเอิ่นว่าซอกระดองเต่านะครับพี่น้อง อ่าเป็นของคำของคูณนะครับเป็นของดีเป็นของคำของคูณ เอิ่นว่าซอกระดองเต่านะครับ อ่าซึ่งสีเป็นเพลงนะครับอ่าได้อีหลีนะครับพี่น้องอันนี้ลักษณะของขั้นซ้อนะครับ ลักษณะของขั้นซ้อลักษณะของของหัวนาคนะครับ อ่า นะครับเดี๋ยวเสียพี่น้องเบิ้งเบิ้งเบิ้งเต็มเต็มเลยนะครับเป็นรูปแบบเต็มนะครับเนี่ยครับพี่น้องเห็นปะครับเป็นตัวซ้อแล้วก็มี กระดองเต่านะครับแล้วก็มีหัวนาคนะครับพี่น้อง อ่า สำหรับซ้อกระดองเต่านี่นะครับในการที่เฮาสินำมาเฮ็ดนะ นะครับเฮาต้องไปหาเต่าที่มันตายแล้วเนาะพี่น้องเนาะเต่าที่มันตายเองนะครับพอเฮาสิเอามาเฮ็ดเครื่องดนตรีได้ครับเออ นะครับหากระดองเต่าที่มันตายเองนะครับมันตายคากระดองมันบางเทื่อกะอ่าบ่มีเต่าแล้วครับพี่น้องมีแต่กระดองมีแต่กระดองบ่มีเต่าพี่น้องสังเกตเบิ่งอ่าสิบ่มีเกล็ดนะครับบ่มีเกล็ดของกระดองนะครับสิเห็นขาวๆนะครับ เพราะว่ามันตายโดนนะครับมันตายโดนแล้วมันก็มันก็หลุดออกไปนะครับพี่น้องเฮาก็นำมามาล้างมาทำความสะอาดนะครับเพื่อเอามาเฮ็ดเป็นเครื่องดนตรี นะครับอันนี้นี่ ถือว่า อ่าเป็นบุญนะครับถือว่าเป็นบุญกะกะจังจังได้มาเนาะครับอ่าถือว่าเป็นบุญเป็นกุศลกะจังจังได้มาอ่า อ่าสำหรับอ่าซ้อกระดองเต่านี่นะครับ อ่าสร้างที่เฮ็ดนะครับก็คือคุณครูสัตวัฒน์พ้นขันนะครับหรือครูเบียร์ นะครับเพิ่นเป็นอ่าครูเกี่ยวกับ อ่าสอนดนตรีพวกพวกเครื่องเป่านะครับพวกเครื่องเป่า วงโยธวาทิตนะครับแต่ว่าเพิ่นก็ฮักดนตรี ทุกชนิดครับรวมทั้งดนตรีอีสานนำนะครับซึ่งอันเพิ่นทำด้วยใจรักนะครับทำทำด้วยใจรักนะครับ เพิ่นเฮ็ดซ้อ กระดองเต่าอันนี้ขึ้นมานะครับสำสำหรับหนังนะครับหนังงูนี่ เพิ่นออกเยี่ยมบ้านนะครับออกเยี่ยมบ้านนักเรียน นะครับออกเยี่ยมบ้านนักเรียนล่ะก็ไปเห็นเห็นผู้ปกครองเห็นผู้ปกครองเพิ่นเพิ่นตากไว้อยู่หน้าเรานะครับตากไว้โดนแล้วล่ะครับพี่น้องเพิ่นก็เลยถามซื้อ นะครับขอซื้อ ว่าสิเอามาเฮ็ดซ้อ บัดที่นี่ผู้ปกครองก็ ก็เอาให้เลยครับบ่ขายนะครับบอกว่าเอาเอาให้คุณครูเลยคุณครูจะไปเฮ็ดเครื่องดนตรีนะครับเอายกให้คุณครูเลยเพิ่นบ่ขายนะครับเพิ่นให้ให้มานะครับคุณครู เบียร์คุณครูสัตวัฒน์นะครับกสาธุ ซึ่งเป็นเป็นครูดนตรี ดุริยางค์นะครับดนตรีโยธวาทิตนะครับประเภทเครื่องเป่า ทำเป็ดนะครับซึ่ง เพิ่นก็เอามาเฮ็ดนะครับเอามาเฮ็ด นะครับเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ด ซอกระดองเต่า ตัวนี้ขึ้นมานะครับ ซึ่งเพิ่นกับ เป็น ครู สอนดนตรีคือกันกับผมนะครับครูธัญญาดนตรีพื้นบ้านนะครับเป็นครูสอนดนตรีคือกัน นะครับสอนศิลปะสอนดนตรีคือกัน ก็เลยนะครับ